ครับ ในช่วงชวนคิดชวนคุยวันนี้ ทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ก็ได้มีโอกาสมานำเรียนพวกเรา เรื่องการ ดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้สินของ บุคลากรของสพฐนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาล เอาจริงเอาจัง นะครับ แล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ท่านรัฐมนตรีช่วยท่านสุรศักดิ์ แล้วก็ท่าน ผู้ช่วยรัฐมนตรี ทั้งสามท่านเนี่ยเอาใจใส่ แล้วก็ถือเป็น นโยบายสำคัญรัฐมนตรีในมิติของการลดภาระ ของครู ซึ่งสพฐเองก็พยายามดำเนินการภายใต้การนำของท่านเลขาธิการ ท่านธนุ วงศ์จินดา แล้วก็ทีมบริหาร วันนี้ก็เลยมีโอกาสมานำเรียนพวกเราว่า ทิศทางในการขับเคลื่อน การเดินทางไปแล้วไปยังไงแล้ว แล้วก็มีตัวอย่าง ของความสำเร็จมานำเรียนพวกเราว่า สถานีแก้หนี้ได้เริ่มดำเนินการแล้วครับ แล้วก็ กำลัง พยายามจัดการ สถานการณ์ให้คนของเราอย่างเต็มกำลัง ประเด็นแรกนะครับ ขออนุญาตนำเรียนพวกเราว่าการดำเนินงานณวันที่ สี่ มีนาคม ครับ ก็คือ วัน เรามีแบ่งการดำเนินการเป็นสามกลุ่มหลักๆนะครับ กลุ่มที่มีการดำเนิน งานและเกิดผลสำเร็จในการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นแล้วเนี่ย เรียกว่ากลุ่ม A เนี่ยนะครับ มีจำนวน สิบเจ็ด สถานี หรือว่ามี สิบเจ็ด เขต นะครับ ส่วนกลุ่มที่สอง คือกลุ่มที่ดำเนินการตามกระบวนการแล้วก็มีความคืบหน้าอย่างเข้มข้นเนี่ย มี สองร้อยยี่สิบหก เขต เรียกว่า สองร้อยยี่สิบหก สถานี นะครับ ส่วน กลุ่มที่สามเนี่ยมีสองเขตที่ ไม่มีผู้สมัครลงทะเบียน ซึ่งก็อาจจะเกิดจากความกังวลยังไม่มั่นใจ แต่ไม่เป็นไรครับ พวกเราพร้อมที่จะเดินไปด้วยกัน จับมือไว้และไปด้วยกันเพื่อพี่น้องข้าราชการของพวกเราชาวสพฐครับ เขตที่น่าชื่นชมเป็นพิเศษในบรรดา กลุ่ม A เนี่ยนะครับ กลุ่ม A กลุ่ม B เนี่ย ก็มีที่ควรจะเอ่ยถึงก็มีทางสพมสุราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่งแก้ปัญหาไปได้สำเร็จไปสามคน นะกรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง แก้ปัญหาไปได้ห้าคน นะครับ แล้วก็ ลำปางเนี่ยลำปางเขตสองเนี่ยแก้ไปได้สามนะครับแล้วก็สปปอ่างทองแก้ไปได้สามจำนวนตั้งต้นเนี่ยนะครับเราเรายังไม่อยากพูดถึงเยอะแต่เราเห็นบนหน้าจออยู่แล้วเพราะว่า เนื่องจากว่าจำนวนเนี่ย แม้จะเป็นความสมัครใจ แต่การแก้เนี่ยเป็นเรื่องที่ ผู้บริหารเขตต้องใช้กำลังกายกำลังใจประสานความร่วมมืออย่างเต็มกำลัง ที่น่าชื่นชมอันหนึ่งคือข้อมูลณวันนี้เนี่ยเมื่อกี้เป็นข้อมูลเก่าณวันนี้มีลพบุรีนะครับเขตสองกับชลบุรีเขตสองที่ขับเคลื่อนขยับเขยื้อนแล้วเกิดผลในทางปฏิบัติที่น่าภาคภูมิใจทีเดียว ฝากขอบคุณทุกเขตนะครับที่ดำเนินการร่วมกันทั้งสิบเจ็ดเขตที่มีผลงานนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อนิดนึงจันทบุรีตราดนะครับมัธยมจันทบุรีตราดอุดรธานีเขตหนึ่งนครราชสีมานะครับน่านมัธยมน่านนะครับสุพรรณบุรีเขตหนึ่งสุพรรณบุรีเขตสามลำปางเขตหนึ่งอุตรดิตถ์เขตสองกาญจนบุรีเขตสามลำพูนเขตหนึ่งสพมลำปางลำพูนสปปเพชรบุรีสองนะครับแล้วก็ชลบุรีเขตสอง ทั้งหมดเนี่ยเป็นเป็นความพยายามของผู้บังคับบัญชา ทุกระดับของสพฐที่ทำเพื่อพี่น้องข้าราชการของเรา ทั้งที่อยู่และที่เกษียณนะครับ จุดความสำเร็จที่เราอยากนำเสนอต่ออีกนิดนึงก็คือ ที่ใหม่ล่าสุดนะครับก็คือเพชรบุรีเขตสองลพบุรีเขตสอง อันเนี้ย แก้ไข ดำเนินการได้สำเร็จภายในสามสิบเก้าวันใช้วิธีใช้วิธีการรวมหนี้กับสหกรณ์ออมทรัพย์ครู เดี๋ยวจะพยายาม ให้เขาทำคลิปความสำเร็จมาแลกเปลี่ยนอาจจะเผยแพร่ลงไปใน กลุ่มไลน์อะไรก็ตามท่านก็ช่วยกันเผยแพร่ต่อนะครับจะได้เป็นกำลังใจคนทำงานขั้นตอนการดำเนินงานก็มีการตรวจสอบข้อมูลลงทะเบียนประสานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเพื่อขอลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ประสานธนาคารออมสินนี่คือที่บริเขตลพบุรีเขตสองทำนะครับมีสีแดงเจ็ดเหลืองหกแล้วก็รวมสิบสามราย ก็กำลังแก้กันอยู่อย่างเข้มข้นสุพรรณบุรีเขตสองนะครับ มีสีแดงหนึ่งรายสีเหลืองหนึ่งรายแล้วก็ ดำเนินการแก้ไขไปแล้วเนี่ย ได้รับการแก้ไขสองรายนะครับ แล้วก็นี่มีเงินคงเหลือมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีเงินเดือนประจำรายได้อื่นๆเนี่ยนะครับขั้นตอนเงินก็คล้ายกันนะครับมีการต่อรอง สหกรณ์ออมทรัพย์ลดอัตราดอกเบี้ยสหกรณ์เนี่ย จาก ห้าจุดสี่ศูนย์ เหลือ ห้าจุดสองศูนย์ ก็คือลดไป จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับสร้างความเข้าใจระหว่างแผนทางการเงิน กติกาหนึ่งที่เราอยากจะย้ำก็คือว่า เมื่อสถานีแก้หนี้ได้ขับเคลื่อนรายใดสำเร็จหรือมีความคืบหน้าชัดเจนในขั้นที่อยู่ในขั้นที่เป็นไปตามเกณฑ์แล้วเนี่ยนะครับต้องทำ เอ็ม โอ ยู หรือทำความร่วมมือด้วยนะครับว่า ต่อไปเนี่ย ท่านต้องไม่ ทำให้ ตัวเองอยู่ในภาวะเสี่ยงอย่างนี้อีก หากระบวนการอื่นหรือต้องต้องคิดองค์ความรู้ใหม่หรือไปเรียนรีบเรียนรู้มิติทางเศรษฐศาสตร์การเงินเบื้องต้นในการใช้ชีวิตการบริหารการทำให้เงินมันงอกโดยการลงทุนต่างๆที่เป็นงานทางข้างที่สามารถปฏิบัติได้ในกรณีที่ท่านยังอยู่ในราชการประจำถ้ากรณีที่เป็นข้าราชการบำนาญก็หา รายได้เพิ่มหรือทำกิจกรรมอื่นๆที่เป็นรายได้เพิ่มก็จะช่วยให้ท่านสามารถดำรงสถานะอยู่ได้แต่จะต้องเป็น เอ็ม โอ ยู ทุกสถานีนะครับเพื่อยืนยันว่าท่านจะไม่ย้อนกลับไปเส้นทางเดิม เราไม่อยากให้ท่านกลับไปทางเดิมครับ ตัวชี้วัดการดำเนินงานคร่าวๆที่เราที่เราพยายามทำนะครับก็คือ มิติของ กลุ่มสีแดงที่ถูกฟ้องเนี่ยนะครับเราจะเจรจาปรับโครงสร้างหนี้เสริมสร้างวินัยทางการเงินนะครับแล้วก็ ไกล่เกลี่ยปัญหาด้านกฎหมาย ตอนนี้เรากำลังประสานงานกับอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะครับแล้วก็ทางจังหวัดแล้วก็ทางตำรวจในการที่จะร่วมกันทำงานรวมทั้งสหกรณ์จังหวัดนะครับในการขับเคลื่อนร่วมกัน กรณีบางกรณีต้องใช้การดำเนินการเป็นเคส by เคสนะครับ ก็กระบวนการทั้งหมดเนี่ยเราเชื่อว่าเมื่อเมื่อดำเนินการแล้วเนี่ยพอท่านท่านสามารถดำเนินการได้เนี่ยนะครับซึ่งมีหลักหลักๆก็คือหนึ่งปรับดอกเบี้ยสองขยายห้วงเวลาในการ อะไรนะจ่ายหนี้นะครับให้ยืดไปอีกก็จะลด ลงแล้วก็รวมถึงการปรับเอาฐานทุนที่ท่านมีอยู่แล้วเนี่ยมาใช้บริหารเพื่อเพื่อให้ดอกมันน้อยลงอีกนะครับทั้งหมดนี้เป็นเป็นจุดสำคัญและตัวชี้วัดสำคัญที่จะเห็นภาพแก้ปัญหาสำเร็จก็หมายถึงถ้าแดงเนี่ยนะครับก็หมายถึงว่า ชะลอการฟ้องร้องได้ไกล่เกลี่ยได้ ชะลอการฟ้องร้องล้มละลายหรือประสานงานช่วยเหลือชั้นต่างๆนะครับ สีแดงไม่ถูกฟ้องเนี่ยก็คือหมายถึงว่ามีสภาพทางการเงินดีขึ้นหรือมีเงินเดือนมากกว่าร้อยสามร้อยละสามสิบกลุ่มสีเหลืองถ้าแก้ไขสำเร็จเนี่ยนิยามของเราเนี่ยมาณวันนี้นะครับก็คือว่า ลดดอกเบี้ยหรือว่ามีเงินเหลือมากขึ้นแล้วก็สามารถบรรเทาในการจ่ายต่อเดือนลดลงด้วยการยืดชิ่งต่างๆทั้งหมดเนี่ยเป็นกระบวนการที่ให้เห็นภาพว่าสพฐยังทำงานเต็มกำลังร่วมกันกับผอ.เขตและเดี๋ยวเราจะเชิญผอ.เขตที่เป็น ประธานสหกรณ์เนี่ยมาหารือกันเป็นพิเศษตอนนี้เท่าที่ทราบมีสองเขตแต่ยังไม่ไม่ทราบเพิ่มอีกเดี๋ยวจะต้องรบกวนท่านเขตไหนที่เป็นประธานสหกรณ์ด้วยนะครับกรุณาติดต่อมาที่ผมโดยด่วน นะครับก็เบื้องต้นมีประมาณนี้นะครับส่วนการดำเนินการผลเป็นอย่างไรเพิ่มเติมอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะขออนุญาตให้ทางท่าน ท่านผู้อำนวยการสำนักอำนวยการท่าน สุชาดาสภาพงศ์เป็นคนนำเล่าเล่าให้เราฟัง หลังจากนั้นก็จะอยากให้ท่านวรังคณาผอ.เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับได้เล่าวิธีการบริหารสถานการณ์เนี่ยในสถานสถานีแก้หนี้นะครับแล้วก็ต่อด้วยท่านสุชาดาที่จะเล่าเรื่องของการเคลื่อนที่จะขยับต่อไปแล้วก็เราก็จะได้เห็นภาพของแนวตลอดแนวก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่าน สุชาดาครับเชิญครับ
ขอบพระคุณค่ะค่ะก็ สวัสดีทุกๆท่านนะคะวันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นนโยบายที่สำคัญที่เราจะต้องมาเล่าสู่กันฟังนะคะในส่วนเบื้องต้นนั้นท่านได้ท่านรองทีได้กรุณานำนำเรียนไปแล้วนะคะตรงนี้ขอยกตัวอย่างในส่วนของสถานีแก้หนี้ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะวันนี้จะยกตัวอย่างในส่วนของสถานีแก้หนี้ที่ได้ดำเนินการแล้วก็รายงานมายังศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูของสพฐนะคะวันนี้ขอยกในส่วนของสักสี่ สี่สถานีแก้หนี้นะคะก็ รวมทั้งในของเชียงใหม่นะคะตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะของสถานีแก้หนี้ครูระดับของ จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เราได้รับรายงานมานะคะว่าสพมเชียงใหม่และสพปเชียงใหม่ทั้งหกเขตนะคะร่วมกันร่วมกันขับเคลื่อนนะคะสถานีแก้หนี้ระดับเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ก็โดยที่ เรียนเชิญสถาบันการเงินนะคะมาร่วมแก้ไขปัญหาก็จะประกอบไปด้วยธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเชียงใหม่สหกรณ์ออมทรัพย์กระทรวงศึกษาธิการนะคะและก็ตัวแทนแล้วก็จะมีตัวแทนของลูกหนี้นะคะก็ได้มีการประชุมร่วมกันนี่ก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่ทางสถานีแก้หนี้เนี่ยเป็นที่ไม่ได้ทำลำพังแต่เพียงสถานีแก้หนี้ของ เขตพื้นที่เดียวร่วมกันอย่างนี้ก็จะเป็นการผนึกกำลังร่วมกันเพื่อเป็น เรื่องของการต่อรองหรือว่าเรื่องของการขอ ปรับโครงสร้างเนี่ยจะมี จะมีเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้แล้วก็มีการพูดคุยกันนะคะเป็นการช่วยเหลือครูเป็นภาพรวมนี่ก็เป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งนะคะส่วนต่อไปนะคะในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสถานีแก้หนี้ของสพปนครราชสีมาเขตหนึ่งนะคะก็ได้รายงานมายังศูนย์ปฏิบัติการสพฐให้ทราบว่าเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ ท่านผอ.เขตพื้นที่สพปนครราชสีมาเขตหนึ่งเนี่ยท่านได้มีการประชุมนะคะเพื่อหาหารือแนวทางในการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะโดยมีการเชิญสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครราชสีมาแล้วก็มีธนาคารออมสินแล้วก็ธนาคารกรุงไทยเข้าร่วมประชุมซึ่งนี่ก็เป็นรูปแบบหนึ่ง ในในแต่ละที่เนี่ยก็จะมีรูปแบบของการดำเนินการที่แตกต่างแต่ว่าในในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาหนี้สินครูโดยเฉพาะในกลุ่มแดงกลุ่มสีแดงนะคะนี่คืออีกตัวอย่างหนึ่งของสถานีแก้หนี้ในส่วนของนครราชสีมาเขตหนึ่งต่อมานะคะขอนำเรียนในส่วนของสถานีแก้หนี้ของสพปกระบี่นะคะก็ได้มีการขับเคลื่อนเช่นเดียวกันนะคะก็ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ก็ได้มีการพบปะหารือนะคะในเรื่องของแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้สินของครูและบุคลากรทางการศึกษากับนายมิตรคำคำเลี้ยงนะคะประธานคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกระบี่กระบี่นะคะแล้วก็โดยที่ได้กำหนดมาตรการที่เหมาะสมซึ่ง ทั้งหมดนี้ก็คือคนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยทางสถานีแก้หนี้ก็จะมีการศึกษาข้อมูลว่าในในข้อมูลของที่เป็นข้าราชการครูเราหรือบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยแต่ละสถานีก็ได้มีการศึกษาว่า มีรูปแบบที่จะต้องหาหาแนวทางแก้ไขอย่างไรก็นี่ก็อีกเป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็จะเห็นได้ว่า เขาจะมีการ มีการ เร่งรัดในเรื่องของการพัฒนาครูบรรจุใหม่นี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งก็ต้องมีการสร้าง วินัยทางด้านการเงินการบริหารการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะก็คือในส่วนของสถานีแก้หนี้ของกระบี่นะคะต่อมาก็ขอเป็นของทางสหกรณ์ครูนครศรีธรรมราชก็เป็นหน้าที่ชื่นชมนะคะว่าได้มีการลดดอกเบี้ยเงินกู้นะคะเหลือเหลือเพียงแค่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ก็ถือว่าส่วนนี้คือต้องต้องชื่นชมในส่วนของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครศรีธรรมราชที่ได้ มีความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือคุณครูของเราในพื้นที่นครศรีธรรมราชก็ตรงกับทางนโยบายนะคะในเรื่องของการลด ลดภาระนะคะในตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าผลการดำเนินงานของสหกรณ์เนี่ยก็เป็นน่าชื่นชมว่ามีสมาชิกอยู่ตั้ง สองหมื่นสี่พัน คนนะคะแล้วก็มีสินทรัพย์รวมรวมไม่น้อยเลยนะคะก็เกือบ สามหมื่น ล้านนะคะแล้วก็หนี้สินรวมก็ หนี้สินรวมก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะในส่วนตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าจากที่ข้อมูลที่นำเสนอเนี่ยก็เป็นส่วนของสหกรณ์ครูนครศรีธรรมราชนี่ก็คือในส่วนของสหกรณ์ที่ได้ช่วยเหลือคุณครูเรานะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างสี่สถานตัวอย่างของการแก้ไขหนี้สินครูในภาพของสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งต้องขอขอบพระคุณสถานีแก้หนี้ครูทั่วประเทศนะคะที่ได้มีการขับเคลื่อนและรายงานผลการดำเนินงานให้ทางศูนย์ปฏิบัติการสพฐเราเนี่ยเพื่อจะรวบรวมข้อมูลเพื่อเป็น แนวทางในเรื่องของเป็นแบบอย่างและแนวทางในการดำเนินงานค่ะ
ครับ ก็ต้องขอบคุณทั้งสี่สถานีที่เห็นภาพความชัดเจนในการแก้ไขนะครับ ทั้งเชียงใหม่ ทั้งโคราช ทั้งกระบี่ แล้วก็ทั้งนครศรีธรรมราช โดยเฉพาะนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งทำให้เรามั่นใจได้ว่า สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้ ยังมีผลการประกอบการ ยังมีกำไร ยังมีอะไรดำเนินการได้เป็นปกติ อันนี้ต้องขอบคุณจริงๆ แล้วก็ต่อไปอยากจะฟังจากท่านวรังคณาว่าท่านบริหารสถานีด้วยความเข้มข้นอย่างไรนะครับ เชิญเลยครับ
ค่ะสำหรับการดำเนินงานนะคะของสถานีแก้หนี้สปป.กรุงเทพมหานครนะคะหลังจากที่เราได้มีข้อมูลนะคะว่ามีคุณครูที่ลงทะเบียนในรอบที่หนึ่งนะคะจำนวนสองรายนะคะก็คือรายที่หนึ่งจะเป็นคุณครูนะคะรายที่สองจะเป็นข้าราชการบำนาญค่ะซึ่งในการรายงานของคุณครูทั้งสองรายเนี่ยนะคะรายแรกเนี่ยนะคะจะเป็นในกลุ่มสีเหลืองค่ะก็คือมีเงินเดือนที่เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่รายที่สองเป็นข้าราชการบำนาญนะคะ เป็นกลุ่มสีแดงแต่ยังไม่ถูกฟ้องนะคะซึ่งพอเราทราบข้อมูลเนี่ยนะคะเราก็ได้เชิญคุณครูทั้งสองท่านนะคะมาพูดคุยร่วมกับคณะกรรมการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูในระดับเขตนะคะก็นำเรียนอย่างนี้นะคะว่า ในการที่เราเชิญคุณครูทั้งสองท่านเนี่ยค่ะมาพูดคุยกันเนี่ยนะคะก็เพื่อที่จะได้ทราบข้อมูลหรือข้อเท็จจริงต่างๆตลอดจนนี่เองมองว่าคุณครูที่ลงทะเบียนเนี่ยค่ะคือเขาต้องรวบรวมความกล้านะคะนี่เองอาจจะมองว่ายังจะมีคุณครูหลายๆคนน่ะนะคะที่ที่ยังกล้าๆกลัวๆกับการที่จะลงทะเบียนเพราะว่าไม่เชื่อมั่นว่าเอ๊ะจะสามารถช่วยเหลือคุณครูได้จริงหรือไม่นะคะซึ่งภายหลังจากที่เราได้มีการพูดคุยกับคุณครูทั้งสองรายอะค่ะปรากฏว่าคุณครูที่ตอนแรกที่ลงทะเบียนในกลุ่มสีเหลืองอะนะคะ พูดคุยกันไปมาเนี่ยปรากฏว่าข้อมูลกลับกลายเป็นสีแดงค่ะ นะคะซึ่งมีหนี้นอกระบบด้วยนะคะแล้วก็มีหนี้ค้ำประกันที่ไม่ได้เกิดจากตัวเองแต่ว่าค้ำประกันใน เงินกู้ของชปคกับเพื่อนครูด้วยกันนะคะก็เลยให้ทราบว่าทั้งสองรายของเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มสีแดงซึ่งเราเห็นความสำคัญแล้วก็มองว่าคุณครูทั้งสองท่านเนี่ยค่ะมีความต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะคะ ทางสำนักงานเขตนะคะเราก็เลยได้เชิญนะคะทางสถาบันการเงินที่เป็นเจ้าหนี้ของคุณครูทั้งสองรายอะค่ะ มาประชุมร่วมกันนะคะเชิญทุกรายนะคะที่ที่ที่เป็นเจ้าหนี้นะคะ ซึ่งต้องนำเรียนอย่างนี้นะคะว่าทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเองเนี่ยเรามีความกังวลว่าเอ๊ะทางสถาบันการเงินเนี่ยนะคะท่านจะมาประชุมกับเราไหมหรืออย่างไรนะคะ เมื่อถึงวันประชุมต้องบอกว่าเราประทับใจมากนะคะกับการให้ความร่วมมือหรือการให้ความสำคัญนะคะ จากทางสถาบันการเงินนะคะโดยที่ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงไทยนะคะธนาคารออมสิน หรือแม้กระทั่งสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเองเนี่ยนะคะคือท่านผู้จัดการสาขานะคะท่านมาด้วยตนเองนะคะหรือมอบหมายท่าน ผู้ผู้ช่วยนะคะผู้จัดการซึ่งอีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือท่านประธานสหกรณ์นะคะท่านมาด้วยตนเองเลยนะคะซึ่งทำให้บรรยากาศในวันนั้นนะคะที่เราได้มีการพูดคุยกับทั้งเจ้าหนี้นะคะซึ่งเป็นสถาบันการเงินและคุณครูนะคะที่เป็นลูกหนี้ที่ต้องการความช่วยเหลือทั้งสองรายนะคะ ปรากฏว่าเราได้รับการ ตอบตอบรับหรือความร่วมมือจากทางสถาบันการเงินนะคะอย่างดียิ่งนะคะซึ่งคุณครูรายที่หนึ่งนะคะที่ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูเนี่ยนะคะ ให้สามารถรวมหนี้นะคะโดยการปรับโครงสร้างหนี้นะคะแล้วก็ให้กู้เงินเนี่ยนะคะไปใช้หนี้นอกระบบด้วยนะคะสิ่งเหล่านี้ทำให้คุณครูนะคะมีความสุขมากนะคะ และ หนี้กับที่เกิดขึ้นกับธนาคารออมสินเช่นกันนะคะธนาคารออมสินก็ปรับลดวงเงินการส่งรายเดือนให้คุณครูด้วยนะคะส่วนรายที่สองที่เป็นข้าราชการบำนาญนะคะที่เป็น เหลืออยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองเนี่ยนะคะธนาคารออมสินสาขารามคำแหงเนี่ยนี่เองขอขออนุญาตนะคะเอ่ยถึงนะคะท่านให้นำหนี้ของคุณครูทั้งหมดเนี่ยนะคะมารวมหนี้แล้วก็โดยใช้บ้านเนี่ยค่ะเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันนะคะส่วน พอ ซึ่งช่วงของการที่เราพูดคุยกันเนี่ยนะคะระหว่างนั้นมีการลงทะเบียนรอบที่สองเข้ามาเนี่ยนะคะเราก็มีรายชื่อคุณครูซึ่งคุณครูท่านนี้นะคะอยู่ในกลุ่มสีเหลืองเราก็นำนะคะคุณครูในรายนี้ค่ะเข้ามาร่วมปรึกษากับทางสถาบันการเงินด้วยนะคะซึ่งสหกรณ์นะคะท่านก็ให้ความอนุเคราะห์กับคุณครูเป็นอย่างดีก็คือรวมหนี้นะคะให้คุณคุณครูไปใช้หนี้ในส่วนของบัตร เครดิตนะคะหรือว่าบัตรกดเงินสดนะคะตรงนี้นะคะเราถือว่าต้องขอบคุณนะคะทางสถาบันการเงินทุกๆสถาบันเลยนะคะที่ให้ความร่วมมือกับเราเป็นอย่างดียิ่งนะคะเป็นสิ่งที่เราคลายความวิตกกังวลแล้วก็คุณครูที่มาร่วมประชุมด้วยอะค่ะท่านก็ มีความสุขนะคะนั้นหลังจากนี้ไปนะคะการดำเนินงานของสถานีแก้หนี้ของเราเนี่ยนะคะเราก็จะต้องมีการพูดคุยนะคะแล้วก็มีการติดตามร่วมกับสถาบันการเงินที่ได้มีการพูดคุยกันไปแล้วนะคะนั่นเองมองว่าสิ่งที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะที่เป็นสถานีแก้หนี้ในระดับเขตเราได้ตั้งใจนะคะดำเนินการตรงนี้ค่ะจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับคุณครูอีกหลายๆท่านที่อาจจะลังเลนะคะว่าอยากจะลงทะเบียนไหมหรือจะช่วยได้จริงไหมนะคะต้องนำเรียนว่าทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเรามีความตั้งใจจริงๆนะคะอยากให้คุณครูทุกท่านนะคะเชื่อมั่นกับทางสำนักงานเขตพื้นที่ค่ะค่ะก็สิ่งนี้นะคะก็เป็นการดำเนินงานนะคะที่อาจจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอื่นๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณท่านวรังคณามากเลยครับ นี่เห็นเห็นได้ถึงความพยายาม ผมผมอยากให้ท่านเห็นภาพว่าวันนี้ ผมเชื่อมั่นในสถานีแก้หนี้ทั้งหมดของเราซึ่งมีความพยายามเห็นว่าแม้ว่าเป็นสีเหลือง ท่านวรังคณาก็พยายามเช็คจนทั้งรู้ว่าสถานการณ์ไม่ได้เป็นอย่างที่คิด สิ่งหนึ่งที่อยากฝากพวกเราคือ ท่านต้องให้ข้อมูลกับพวกเราตรงๆนะครับเพราะว่าการแก้ปัญหาเนี่ยต้องใช้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง ถึงจะแก้ปัญหาได้ในข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองวันนี้ สิ่งที่ท่านวรังคณาพูด เป็นการพูดแทนสถานีทั้งสองร้อยสี่สิบห้าแห่ง ซึ่งผมเชื่อว่ากำลังทำหน้าที่อย่างเต็มกำลัง แล้วก็ทำหน้าที่นะผู้บังคับบัญชาที่จะทำเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นนะครับก็ต่อไปขออนุญาตนำเรียนท่านสุชาดาสั้นๆนิดนึงครับเพื่อจะได้ ครับ
ค่ะขอค่ะขอบพระคุณค่ะนำเรียนในส่วนตรงนี้นะคะว่าเราจะแจ้งในเรื่องของ การขับเคลื่อนของเราก็คือจะมีการประชุมในตลอดอของในช่วงของงบประมาณของหกเจ็ดเนี่ยเราก็ได้กำหนดวันในเรื่องของการประชุมร่วมกันโดยที่ สถานีแก้หนี้สองร้อยสิบห้าสถานีด้วยกันจะต้องร่วมกัน ขับเคลื่อนร่วมกันนะคะก็คือในในเดือนมีนาคมเนี่ยก็จะมีวันที่สิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดแล้วก็วันที่ยี่สิบห้านะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นทุกเดือนเดือนละสองครั้งในวันนี้นำเรียนว่า นโยบายของท่านเลขาเนี่ยท่านได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนะคะโดยท่านรองทีพวังคณานท่านเป็นประธานก็ได้มีการกำหนดการประชุมเช่นเดียวกันเพื่อสอดสอดคล้องกันนะคะมีการกำหนดการประชุมคณะกรรมการแก้ไขหนี้สินครูของสพฐในวันนี้เพื่อที่จะดูแลกำกับแล้วก็ติดตามการดำเนินงานของสถานีแก้หนี้ระดับเขตพื้นที่นะคะในส่วน วันที่สิบเอ็ดนะคะขอเรียนเชิญนะคะสถานีแก้หนี้ร่วมประชุม ร่วมประชุมกันร่วมกันนะคะในช่วงบ่ายแล้วเราที่สำคัญที่สุดก็คือเราได้เชิญ ของแบงก์ชาตินะคะก็คือ ได้มาให้รู้ให้ความรู้ในเรื่องของ การบริหารจัดการเรื่องความรู้ในเรื่องของการเงินนะคะก็ประชาสัมพันธ์ในเบื้องต้นนะคะในในเรื่องของการขับเคลื่อนงานแก้ไขหนี้สินค่ะ
ครับ เราต้องขอบคุณนะครับอย่าลืมว่าสิบเอ็ดนี้เป็นวันสำคัญที่เราจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมอีกอีกครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง สิ่งหนึ่งก่อนที่เราจะขออนุญาต ปิดรายการก็คือว่า ผมขออนุญาต นำความปรารถนาดีของทีมบริหารสพฐและทีมบริหารกระทรวงของท่านพลเอกเพิ่มพูนชิดชอบท่าน สุรศักดิ์พันเจริญวรกุลท่านสิริพงษ์อังคสกุลเกียรตินะครับที่นำแจ้งเตือนพวกเราว่าช่วงปิดเทอมนี้ขอความกรุณาผู้ปกครองนะครับสถิติของข้อมูลของศูนย์ความปลอดภัยของเราเหตุการณ์เรื่องการ ภัยจากยานพาหนะนะครับ อัคคีภัยแล้วก็นักเรียนจมน้ำ และการทะเลาะวิวาทเนี่ยยังคงมีสูงอยู่ในห้วงเวลาของเดือนนี้และเดือนหน้าในสถิติของเดิมดังนั้นวันนี้ผมเชิญชวนผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ได้โปรดกรุณา อย่าปล่อยบุตรหลานออกในยามค่ำคืนโดยลำพังนะครับ แล้วก็ขอความกรุณาผู้นำชุมชนท้องถิ่น แล้วก็ตำรวจ แล้วก็ผู้ผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ได้ช่วยกันกรุณาสอดส่องดูแลเป็นพิเศษ ร่วมกันกับฝ่ายของการศึกษานะครับ ในการที่จะปกป้องคุ้มครองนักเรียนของเราให้ปลอดภัยในห้วงตลอดเวลาช่วงจะปิดเทอมที่จะมาถึงครับ ขออนุญาตขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ